หกเจ็ดแปด สูตรตายตัวน้ำผึ้ง ถึงลมหนาวมันเย็นจอย ลมพัดเย็นวอยวอย หัวใจคล้อยเป็นเวิงว่าง และนั่งอยู่เทียงลมทาง ยี่มาผัด คะน้า ผัดผัก ใส่หมูมันนี้นะ น้ำมันใส่ไปอ่ะ โอ้ขวัญจังขวัญจัง ตายตายตายผัดผักใส่หมูมันนี้นะบ่ใส่ไข่ใส่ตัวไหนอ่ะ พริกแปดเม็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อืมแปดเม็ด โอ้ยขวัญขวัญ อันนี้ใช่ โอ้ยตายตายไม่มีขวัญใส่ โอ้ยอีได้กินบ่เนาะ อืม ขวัญจัง เป็นลมคาเตาคักบัดเนี่ย พี่น้อง บัดนี้หั่นผักใส่เหรอ อันนี้กะหล่ำดอก ชั่ว ชั่วอันนี้คะน้า คะน้า บ่มีสูตรตายตัวกับข้าวนะ แล้วแต่คนมัก โอ้นบัดเนี่ย โอ้ ผัดคะน้าน้ำมันหอย โอ้ สุดยอด นะบัดนี้ปรุง ซอสฟ้าเขียวสองสามสี่จึกอ้าว ผงชูรสอ่องออกมือหนึ่ง รสดีอ่องออกมือหนึ่ง นี่ให้ปลาร้าสองร้อยปีแม่ยายปลาร้าโอ้ไม่ได้ใส่ น้ำปลา หนึ่งจึกสองจึกพอมันจะเค็ม อันนี้น้ำผึ้งเอาแทนน้ำตาล อ่ะคน โอ้ย เอาเรียบร้อยแล้วบัดนี้เดี๋ยวครั้งสุดท้ายก็ใส่น้ำมันหอยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า ใส่หลายๆคน <coughs> ควันนะครับควันควัน เรียบร้อยแล้ว <coughs> วายชิมก่อน อืมแป๊บ นะมาเด้ออีเหแล้วเด้อเอาหองมือก่อนมันฮอต กระทะไง เอา เออ